สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะวันนี้ก็มาพบกับล็อคกิ๊กอีกเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะคะกับวัน วันอังคารเนาะค่ะวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล็อคกิ๊กสิมีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด อ่าของทาง เก่าเซียนรวมในคลิปนี้คลิปคลิปเดียวกันเนาะค่ะสรุป สรุป โค้งสุดท้ายไปพร้อมๆกันเนาะ อาจจะไปลงคลิปแยกให้แต่คลิปนี้ก็สิลงทั้งเลขเด่น เลขรองเลขชนเนาะสรุปโค้งสุดท้ายให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ ก่อนที่สิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งเก่าเซียนเนาะค่ะมื้อนี้เรากิ๊กอะ ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะที่ยังรอคอยและก็ติดตาม รอคอยกับตัวเลขแนวทางของแต่ละเซียนเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นของชอเชษชัยมาดามคำนวณซองสุวรรณเลขมีที่มาเซียนหนุ่มเลขลับนางฟ้า อ่าเซียนจิระเซียนซุ่มแล้วก็ของเลขล็อกกิกเนาะค่ะต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆที่ยังติดตามและก็ รอคอยแนวทางเหมือนเดิมคือเก่าเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้ง เก้าเซียนเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องต่องวดเนาะค่ะ เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด ประจำวันพุธมื้ออื่นเนาะมื้อนี้ลงให้ก่อนเลยค่ะสรุปยอดรวบยอดเทีเดียวเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของอ่าทางเก่าเซียนเนาะมื้อนี้เรากิ๊กก็สิเอาสรุปเลขเด่นเลขเล่นเลขเด่นเลขรองแล้วก็เลขชนของทางเก่าเซียนเนาะค่ะ อ่า ก็อ้างอิงอ้างอิงมาจากเก้าเซียนเนาะค่ะ อ้างอิงมาจากเก้าเซียนก็มีมาดามคำนวณชอเชษชัยเซียนหนุ่มเซียนซุม เซียนจิระเลขมีที่มาเลขล็อกกิก เลขลับนางฟ้าแล้วก็ซองสุวรรณเนาะค่ะ อ่าเป็นตัวเลขชนกันเด่นชนกันรองชนกันแล้วก็ จับคู่ชนกันเนาะค่ะ ที่มากที่สุดที่ชนกันหลายที่สุดเนาะ กับตัวเลขแนวทาง ของเลขเด่นมือนี่อ่ะแคปหน้าจอเด้อใครชอบผู้ใดมากหรือเลขตรงใจ โดนใจกับของ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่กะลองดูพิจารณาดูเนาะค่ะ ค่ะเลขเด่นนะคะบนล่างอ่าเด่นบนล่างเนาะวิ่งทั้งบนทั้งล่างแล้วเนาะค่ะ เลขเด่นเด่นที่ศูนย์นะคะแล้วก็รองเลขรองรองที่หนึ่ง เลขชนก็สิมีศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้าค่ะอ่ะชอบก็จัดเนาะผู้ใดมักกับตัวเลขแนวทางอ่าเลขเด่นประจำมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับ ของลาวพัฒนาเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะแคปหน้าจอไปต่อเนาะไปต่อของตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเซียน ของชอเชษชัยชอเชษชัยกับเข้าไปเต็มๆค่ะสำหรับตัว จับคู่อาจจะเป็นตัวกลับนะคะสำหรับแปดสองออกสองแปดห้าสองแปดกับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ ของชอเชษชัยกับเข้าไปที่วิ่งแปดรูดที่แปดแน่นอนได้แน่นอนค่ะแต่ต้องกลับนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามแล้วก็ รอคอยอยู่ อย่าลืมไปกลับนะคะบนล่าง พร้อม ให้แปดสองนะคะอาจจะบ่เข้าตัวนิ่มตัวจอต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับไปหลายเนาะกับตัวเลขแนวทางของชอเชษชัยแต่ถือว่าผ่านเนาะถือว่าผ่านถือว่าผ่านปังสุดๆอยู่ค่ะสำหรับชอเชษชัยผู้ใดที่รอคอยอยู่ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าไปเนาะค่ะเข้าไป สายวิ่งสายรูด นิ่มจอก็อาจจะหลุดไป งวดที่แล้วให้สองแปดอยู่แต่มาออกงวดนี้เนาะค่ะ ไปต่อกับแนวทางไม้กับวันพุธเนาะค่ะกับตัวเลขแนวทางของชอเชษชัย อย่าเลื่อนผ่านเด้อค่ะคลิปนี้อาจจะยาวแน่เพราะว่าเก่าเซียนเนาะปกติสิสรุปให้เก่าเซียนพร้อมกันไปเลยลงไปทีเดียว กับคืนนี้เบิ่งกันยาวๆมื้อนี้เบิ่งกันบ่ไหวกับมื้ออื่นต่อเนาะคะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของชอเชษชัย ลาวพัฒนาวิ่งรูดนะคะเพิ่นให้มามีสามกับสี่ สองตัวสี่หาง มีสามห้าสามเจ็ด สี่หกสี่เจ็ด เน้นเจาะที่สองหางค่ะสำหรับสองตัวเพิ่นมีสามแปดเอ้ยสามเจ็ด สามเจ็ดกับสี่เจ็ดค่ะ สามเจ็ดสี่เจ็ดนะคะตัวนี้ตัวเจาะสองหาง เบิ้ลสามสามกับสี่สี่สามตัวสามหางเห็นไหมมีสี่สามห้าสี่สามเจ็ดแล้วก็สี่สามหกค่ะเน้นเจาะที่หางเดียวสี่สามเจ็ด อ่ะแคปหน้าจอกับตัวเลขแนวทางของชอเชษชัยไปจิบไปต่อกับเพิ่นกับ จัดไปค่ะเมื่ออื่น กับตัวเลขแนวทาง ของชอเชษชัย อ่าซองสุวรรณ ซองสุวรรณก็เข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดนะคะวิ่งรูดวิ่งซี เลขเบิ้ลให้มาซีซีออกซีหาเนาะหลุดไปหนึ่งแต้มกับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณตัวนิ่นตัวเจาะหลุดไปต้องขออภัยกับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็ยังมาอยู่นะคะงวดที่แล้วของเพิ่นเข้าไปเต็มๆตัวนิ่นตัวเจาะศูนย์ห้า เนาะ ทั้งบนทั้งล่างสายวิ่งสายรูดห้ากับหก งวดที่แล้วของ ซองสุวรรณแล้วก็เข้างวดต่อก่อนหน้านั้นก็วิ่งหกเนาะค่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดของซองสุวรรณใครชอบผู้ใดติดตามอยู่ ผู้ใดรอคอยอยู่อ่าคลิปนี้อย่าพลาดเนาะค่ะอย่าเลื่อนผ่านเด้อกับตัวเลขแนวทาง อ่าซองสุวรรณนะคะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดกับแนวทางวันพุธมื้ออื่นนี้เนาะค่ะไหมามีเก้ากับหนึ่งเด่นที่เก้ารองที่หนึ่ง สองตัวสี่หางไหมามีเก้าห้า เก้าเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเน้นเจาะอยู่สองหางค่ะสำหรับสองตัวมีเก้าห้าเก้าเจ็ด กันไว้ มีเลขกันพร้อมเนาะเพิ่นกันให้มีเก้าหกกับเก้าเก้าเลขกัน สามตัวสามหางให้มามีหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าเน้นเจาะอยู่สองหางค่ะมีหนึ่งเก้าห้ากับหนึ่งเก้าเจ็ด กับตัวเน้นตัวเจาะของซองสุวรรณอาแคปหน้าจอค่ะผู้ใดสิไปต่อกับซองสุวรรณขอให้มานขอให้ปังเด้อ กับแนวทางของซองสุวรรณ เซียนหนุ่มค่ะ เซียนหนุ่มหลุดไปต้องขออภัยกับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆกับแนวทางลาวพัฒนาของเพิ่นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะหลุดไป ยี่สิบเอ็ดก็หลุดไปค่ะ สิบเก้าสิบเก้าเข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะ วันที่สิบเจ็ดของเพิ่นก็เข้าไปที่ตัวจับคู่สี่หนึ่งแบบบ่ต้องกลับนะคะจับคู่ให้สี่หนึ่งเข้าเต็มๆอยู่แต่บ่อาจจะแต่บ่แม่นจะเป็นตัวตรงเนาะ วิ่งสี่ บอกไปแล้วก็ลิ้นรั่วนะคะต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อคัน ฟังแล้วบ่รู้เรื่อง <laughs> บอกไปเว้ามาลิ้นรั่ว ไปต่อกับแนวทางใหม่เนาะค่ะสำหรับของเซียนหนุ่มของงวดประจำวันพุธเนาะมื้ออื่นนี่เอาไปรุ่นเอาไปพิจารณากันอีกหนึ่งแนวทางกับเซียนหนุ่มกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเนาะค่ะเพิ่นให้มามีหนึ่งกับสอง ให้มาหนึ่งกับสองสองตัวสี่หางให้มามีหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสี่สองห้าค่ะเน้นเจาะอยู่สามหางมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็สองห้า สองห้าค่ะ เบิ้ลมีหนึ่งหนึ่งกับสองสองค่ะงวดนี้เพิ่นให้เลขเบิ้ลมาอีกเนาะ สามตัวสี่หางให้มาหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งสองค่ะ เน้นเจาะอยู่สองหางค่ะหนึ่งสองสี่กับหนึ่งสองห้ากับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเซียนหนุ่มนะคะใครชอบผู้ใดมากรักเดียวใจเดียวยังรอคอยของเซียนหนุ่มอยู่กับจัดไปค่ะกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะ ต่อด้วยมาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณสำหรับลาวพัฒนาวิ่งของเพิ่น วิ่งรูดหลุดไปสองตัวหลุดไปเนาะสรุปคือหลุดไปนะคะงวดนี้ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าไปปังๆสุดๆเลยเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเข้าเต็มๆแบบบ่ต้องกลับ ศูนย์ห้าออกศูนย์ห้า กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะยี่สิบเอ็ด สิบเก้าหลุดไป สิบเจ็ดเข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะ งวดประจำวันศุกร์ของเพิ่นเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะย่างคักย่างแน่เนาะค่ะ ของวันจันทร์ที่ผ่านมาหลุดไปเนาะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเด้อค่ะที่ที่เปิดติดตามของมาดามคำนวณอยู่ มาดามคำนวณงวดต่อเนาะค่ะต่องวด กับลาวพัฒนาเนาะค่ะวิ่งรูดเพิ่นให้มามีศูนย์กับหนึ่งเด่นที่ศูนย์รองที่หนึ่งค่ะสองตัวสามเอ่อสองตัวสี่หางให้มามีสามศูนย์สามหนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ตัวเน้นเพิ่นอยู่ที่สองหางค่ะสำหรับสองตัวเนาะมีสามศูนย์กับสี่ศูนย์ตัวเน้นตัวเจาะ กันไว้มีห้าศูนย์กับศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหางให้มามีหนึ่งสามศูนย์หนึ่งสามสี่เอ้ยหนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสามศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์ค่ะเน้นเจาะที่หนึ่งสามศูนย์กับหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะตัวเน้นตัวเจาะของมาดามคำนวณ กับลาวพัฒนา ไปต่อของเลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้าอ่าอันนี้ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ตัวเลขแนวทางหลุดไป แสดงว่างวดที่แล้วของเพิ่นนอกเข้าไปเต็มๆตรงๆทั้งสาม ตัวโต๊ดสองตัวบนล่าง เขาปังๆเขาคักเขาแน่งวดนี้เพิ่นเลยหลุดไปเนาะค่ะสำหรับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะวันจันทร์ที่ผ่านมาหลุดไปแต่ว่าวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเขาทั้งตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ อ่า ตัวจับคู่ตัวกันเนาะค่ะต้องขออภัยหลายๆตัวจับคู่ตัวกันแต่ว่าบอต้องกลับเนาะศูนย์ห้าแล้วก็สามตัว เข้าไปกับเลขลับนางฟ้า งวดนี้ต่อนะคะต่อเหมือนเดิมสำหรับตัวเลขแนวทางถึงสิบ่ขาวบ่ปังแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็ยังรอคอยอยู่เหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคย กับ ตัวเลข ของเลขลับนางฟ้าเนาะ กับเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนและก็ทุกแนวทางกับขอบพระคุณ เอฟ ซี เด้อที่ว่า เป็นกำลังใจให้ทุกเซียนรอคอยของทุกเซียนนี้เนาะค่ะ สำหรับของลาวพัฒนาของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะวิ่งรูดเพิ่นให้มามีสองกับห้า เด่นที่ห้ารองที่สองเนาะค่ะสองกับห้า สองตัวสี่หางให้มาสองเก้าห้าเก้า สองศูนย์ห้าศูนย์เน้นเจาะที่สองหางมีห้าเก้ากับห้าศูนย์เบิ้ลห้าห้ากับสองสองค่ะเพิ่นให้มา สามตัวสามหางมีสองห้าเก้าสองห้าศูนย์แล้วก็ห้าห้าสองเน้นเจาะอยู่สองหางค่ะสำหรับสามตัวมีสองห้าเก้ากับสองห้าศูนย์อ่าแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับ เลขลับนางฟ้า แคปเอาเด้อค่ะ กับแนวทางลาวพัฒนา ของเลขลับนางฟ้าแล้วก็มัน ไปต่อของ เลขนี้ที่มา อ่าเลขมีที่มากับลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหลุดไปค่ะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆงวดที่แล้วของเพิ่นวันที่ยี่สิบเอ็ดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ มาที่ห้าแล้วก็เจ็ดเนาะวิ่งรูดเด่นที่ห้าเด่นที่เจ็ดมาทั้งสองตัวเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูด แต่ว่าสายเน้นสายเจาะอาจจะหลุดไปเนาะค่ะ กับตัวเลขแนวทางของเพิ่น ของเลขมีที่มา เก่าไปไม่มาค่ะ ไปต่อกับแนวทางปังๆเหมือนเดิมคือเก่าเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเลขมีที่มาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีศูนย์กับสองเด่นที่ศูนย์รองที่สองค่ะสำหรับสองตัวมีสี่หาง มีศูนย์หก สองหก ศูนย์เจ็ดแล้วก็สองเจ็ดค่ะเน้นเจาะที่สามหางค่ะมีศูนย์หก ศูนย์เจ็ดแล้วก็สองเจ็ดตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะกันไว้มีศูนย์แปดกับศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางมีศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์ค่ะเน้นเจาะอยู่หางเดียวค่ะสามตัว มีศูนย์สองเจ็ดค่ะ กับตัวเน้นตัวเจาะของเลขนี้ที่มาเอาแคปหน้าจอค่ะผู้ใดที่ไปต่อกับ เลขนี้ที่มา ของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ มื้อนี้เอามาลงต่ออีกเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ของเลขล็อกกิ๊กสรุป ในคลิปนี้งวดนี้นะคะ ถาม เอฟ ซี ไปว่ามีผู้ใดวิ่งแล้วรอดบ่ <laughs> เอฟ ซี ว่าโอ้ผู้ใดรูดแล้วรอดบ่ รูดแต่ว่าร่วงว่าซั่น เอฟ ซี เอาแต่เจ็ดว่าซั่นเด้ เอาแต่เจ็ดบ่ได้เอาห้าเนาะเพิ่นก็เลยรูดแล้วก็เลยร่วงได้ศัพท์ใหม่แล้วค่ะรูดแต่ว่าร่วง ของล็อกกิ้งเนาะค่ะก็มีเข้าตาตัววิ่งตัวรูดสองตัวมาตัวเนาะห้าเข้าไปที่ห้าเลขเบิ้ลให้หาหาแต่ว่าออกสี่หาเนาะค่ะต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆสำหรับ แนวทางตัวเน้นตัวเจาะบ่เข้าเนาะต้องขออภัยกับ เอฟ ซี ไปต่อกับแนวทางใหม่เหมือนเดิมค่ะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องล็อกกิ๊กแล้วก็กับทุกๆเซียนที่ให้แนวทางมาเนาะค่ะกับ ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆทั้งหลายเนาะค่ะกับขอบพระคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งกันเนาะค่ะสำหรับเลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนานะคะวิ่งรูดมีศูนย์กับสองค่ะเด่นทั้งศูนย์แล้วก็สองเนาะสองตัวสี่หาง มีศูนย์ห้าศูนย์หก สองห้า สองหกเน้นเจาะอยู่สองหางครับศูนย์ห้ากับสองหกค่ะ กันไว้มีสองแปดกับสองสอง สามตัวสี่หางศูนย์สองห้าศูนย์สองหกศูนย์สองแปดแล้วก็ศูนย์สองสองค่ะเน้นจออยู่สองหางค่ะสามตัวมีศูนย์สองห้ากับศูนย์สองหกค่ะใครจะไปต่อกับล็อกกิ๊กอะ แคปหน้าจอเด้อค่ะแคปเอาไปต่อไม่รอช้า ของเซียนซูมวิ่งรูดกอดคอกันมาค่ะหากับซีสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ ก็ถือว่าผ่านถือว่าปังอยู่เนาะค่ะตัวนินตัวจออาจจะหลุดไปกับตัวเลขแนวทางของเซียนซูมเด็กเพิ่นให้หาหากับซีซีแต่ว่ามันออกสี่หาเนาะ ไปแต่ซ้ายวิ่งซ้ายรูดผ่านเนาะค่ะตัวนินตัวจออาจจะหลุดไปต้องขออภัย เอฟ ซี เหมือนเดิมเซียนซุ้มเนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามีเก้ากับศูนย์เด่นที่เก้าเด่นที่ศูนย์ สองตัวสี่หางเก้าสี่เก้าสามศูนย์สี่ศูนย์สามเน้นเจาะอยู่สามหางค่ะมีเก้าสี่เก้าสามแล้วก็ศูนย์สามค่ะตัวเน้นตัวเจาะเพิ่น เลขกันเพิ่นให้มามีเก้าหนึ่งกับศูนย์ศูนย์ สามตัวสี่หางให้มามีเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ แค่ ไอ้สองอ่าสามตัวสองหางค่ะ มีเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์สามเน้นเจาะเนาะค่ะสำหรับของเซียนซุ้มกับลาวพัฒนาต่องวดวันพุธมื้ออื่นนี้เนาะ เซียนจิระ ของเซียนจิระเข้าไปที่วิ่งรูดห้าเนาะ เด่นที่ห้ารองที่หกก็เข้าไปที่ตัวเด่นเนาะค่ะที่เพิ่นวงให้ เน้นเจาะที่ห้า หลักร้อยก็มา สองตัวรุดไปเนาะสามตัวรุดไปต้องขออภัย เอฟ ซี งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าไปเต็มๆนะคะสำหรับหาศูนย์ออกศูนย์ห้า แล้วก็วิ่งบนล่าง ทั้งห้าแล้วก็หกเอาทั้งบนทั้งล่างเนาะสายวิ่งสายรูดแต่ว่าสายนินสายเจาะอาจจะรุดไปสามตัวรุดไป กับแนวทางมาเอามาเอาต่องวดกันกับของ เซียนจิราเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนา งวดประจำวันพุธมื้ออื่นนี้เนาะค่ะวิ่งรูดเพิ่นให้มามีศูนย์กับหนึ่ง เด่นที่ศูนย์เด่นที่หนึ่ง เด่นทั้งสองตัวเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูด สองตัวสี่หางให้มาศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามค่ะเน้นเจาะที่สองหาง มีหนึ่งสองกับศูนย์สามค่ะตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ลศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง สามตัวสี่หางให้มาศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะเน้นเจาะที่สองหางสำหรับสามตัวมีศูนย์หนึ่งสองกับศูนย์หนึ่งสามค่ะ กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาตัวงวดของอ่าเซียนกีฬาเนาะ ค่ะสำหรับคืนนี้เนาะค่ะ ฝากไว้กับอีก เก้าแนวทางกับเก้าเซียน มักเซียนใดจัดเซียนนั่นเนาะค่ะ กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของค่ำคืนนี้เอาไปลุ้นกันมื้ออื่น กับตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มาต้องกราบขอบพระคุณหลายๆทั้งเก้าเซียนหกเซียนแปดอ่าจ้ะทั้งเก้าเซียน ก็ผิด เก้าเซียนต้องขอ กราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้แนวทางมาแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะที่ขาดบ่ได้ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับคืนนี้ขอให้ เอฟ ซี เบิ่งแนวทางกับทางช่องล็อคกิ๊กไปอย่างมีความสุขเนาะค่ะแล้วก็ขอให้ปังๆกับพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้ก็สวัสดีค่ะ